กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าหิมพานต์มีต้นตะคร้อใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมให้ความร่มรื่นอยู่ต้นหนึ่ง เป็นที่อาศัยพักร้อนของสัตว์ป่ามาช้านานแล้ว สัตว์ต่างๆที่ออกหากิน เมื่อเหนื่อยๆก็ได้มาพักร้อนอยู่ใต้ต้นตะคร้อใหญ่นี้เป็นประจำเสมอ มีหมีตัวหนึ่งได้อาศัยต้นตะคร้อต้นนี้เป็นที่พักหลับนอนใต้ต้นมาเป็นเวลาช้านานแล้ว วันที่จะเกิดเรื่องขึ้นนั้น เจ้าหมีตัวนี้ได้เข้ามานอนหลับอยู่ใต้ต้นตะคร้อดังเช่นเคย ขณะนั้นมีลมพัดมาเอื่อยๆ และพัดเอากิ่งตะคร้อแห้งๆ กิ่งหนึ่งตกลงมา แล้วก็บังเอิญตกลงมาทิ่มเอาที่คอเจ้าหมีตัวนั้นเข้า มันสะดุ้งตื่นทันทีไม่ทันได้พิจารณาถึงเหตุที่เกิด พอตั้งตัวได้ก็ออกวิ่งแจ้นออกจากที่นั่น ด้วยอารมณ์ที่คิดว่า คงจะถูกพรานคนใดคนหนึ่งลอบใช้อาวุธเล่นงานเข้าแล้วนั่นเอง แต่ครั้นวิ่งไปได้สักพักหนึ่ง ก็ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าศัตรูตามมา จึงได้หยุดชะงักฝีเท้าลง และคิดเอาว่า นี่อะไรกัน ศัตรูก็ไม่เห็นวิ่งตามมา จะเป็นสิงร้ายหรือพยัคฆ์ไพรก็ไม่มีวี่แวว แล้วก็สรุปความคิดของตนเองเอาว่า นี่คงไม่มีใครแน่ละ นอกจากเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นตะคร้อนั่นแหละ เทวดาคงไม่พอใจ หรือแกล้งหยอกล้อรบกวนเรา แล้วก็คงไม่อยากให้เรานอนตรงใต้ต้นตะคร้อนั้นก็เป็นได้ จึงแกล้งหักกิ่งไม้มาขว้างใส่เรา เออ ดีละ เทวดาก็เทวดาเถอะ เมื่อแกล้งเราได้ เราก็จะต้องหาทางแก้แค้นบ้าง ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวจะได้เห็นฤทธิ์ของข้า คิดพลางก็เดินไปหาต้นตะคร้อตรงที่เคยนอน เมื่อมองเห็นกิ่งไม้ที่ตกลงมาถูกคอตัวเองใต้ต้นตะคร้อนั้น แล้วก็ปักใจเชื่อแน่ว่าเป็นการแกล้งข่มเหงของเทวดาประจำต้นตะคร้อ ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ เจ้าหมีตัวนั้นก็ปรีเข้าไปตบต้นตะคร้อ ขู่คำรามเอาว่า คอยดูเถอะ ข้าจะทำลายต้นตะคร้อนี้ให้ได้ ไม่ช้านี้หรอก ขณะนั้นเองก็บังเอิญมีนายช่างต่อรถชาวเมืองคนหนึ่ง ชวนพรรคพวกกลุ่มหนึ่งเดินทางเข้ามาในป่า เพื่อเสาะแสวงหาไม้เนื้อดีทำเครื่องรถ ครั้นผ่านเข้าไปใกล้หมีตัวที่กำลังยืนงุ่มง่ามอยู่ใต้ต้นตะคร้อนั้น ในตอนแรกพวกกลุ่มนายช่างเหล่านั้นก็ตกใจอยู่เช่นกัน ถึงต่างคนต่างมีมีดพระซิวขวานเป็นอาวุธป้องกันตัวอยู่ก็จริง แต่ก็อดขยาดหมีไม่ได้ ครั้นหมีเหลียวมองมาเห็นกลุ่มนายช่างเข้า ก็เกิดความคิดที่จะแก้แค้นต้นตะคร้อนี้ได้ จึงเอ่ยปากทักขึ้นก่อนว่า สวัสดี ท่านมนุษย์ผู้เจริญ ท่านถือขวานถือมีดเข้ามาเที่ยวด้อมๆมองๆในป่านี้ พวกท่านประสงค์สิ่งไร จงบอกข้าเถิด ข้าจะช่วยแนะทางให้ ไม่ต้องกลัวหรอกว่า ข้าจะทำร้ายมนุษย์อย่างพวกท่าน นายช่างหัวหน้ากลุ่มได้ฟังคำทักทายมาดีจากหมี ก็คิดว่า เออ น่าอัศจรรย์เหลือเกิน สัตว์ในป่านี้ก็พูดภาษาคนได้ เราน่าจะบอกความจริงกับมันว่า เราเที่ยวหาไม้เนื้อดีไปทำเครื่องรถ เห็นทีมันจะช่วยแนะให้เราได้แน่ เพราะมันเป็นสัตว์ที่พูดภาษาคนได้ คิดแล้วก็เอ่ยปากออกไปว่า เพื่อนเอ๋ย เจ้าเป็นหมีอยู่ในป่านี้ คงจะนานโขอยู่ ข้าอยากจะถามสักนิดว่า เจ้าพอจะรู้ไหมว่า ไม้ในป่านี้เป็นไม้ที่ดีพอที่จะนำมาทำดุมล้อรถได้ดีหรือไม่ บอกข้าสักหน่อยเถิด ข้าจะไม่ลืมบุญคุณเจ้าเลย อืม ได้โอกาสเหมาะของเราแล้ว เจ้าหมีคิด ครั้งนี้เราจะได้อาศัยมือนายช่างนี่แหละ ช่วยแก้แค้นทำลายไอ้ต้นตะเคราะห์นี่ หมีคิดดังนี้แล้วจึงตอบไปว่า อ๋อ เรื่องไม้นี้เราขอแนะนำว่า ไม้อะไรก็ไม่สู้ไม้ตะเคราะห์ ไม้ตะเคราะห์เนี่ยแหละ จำไว้ให้ดีเลยนะสหาย ไม้ชนิดนี้ทำดุมรถทนทานดีนัก ต่อให้ไม้ตะเคียน ไม้ตะแบก หรือไม้ชิงชัน ก็สู้ไม้ตะเคราะห์นี้ไม่ได้ นายช่างต่อรถได้ฟังแล้วก็เกิดความดีใจ เออ วันนี้โชคดีแท้ พอเข้าป่าพบเดรัจฉานพูดได้ ก็บอกชื่อต้นไม้ที่จะทำดุมรถให้แก่เรา แต่เอ ไอ้ไม้ตะเคราะห์นี้ มันเป็นอย่างไรกันหนอ เราก็เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อนี่แหละ คิดแล้วจึงได้ถามไปว่า ไหนๆเพื่อนก็ช่วยแนะนำให้เราแล้ว ขอบใจเพื่อนมาก แต่วานเพื่อนช่วยบอกเราอีกสักข้อปะไรว่า ไม้ตะเคราะห์นี้ต้นเป็นอย่างไร ใบเป็นอย่างไร หรือจะชี้ต้นของมันให้เราได้ ก็จะเป็นบุญกุศลแก่เพื่อนยิ่งนัก อ้าว หมีเอ่ยขึ้น นี่เพื่อนไม่รู้จริงๆดอกหรือ ก็ไอ้ต้นที่เรายืนอยู่ใต้ร่มของมันนี่ไง ต้นตะเคราะห์แหละ เพื่อนดูเสียให้ดีว่า มันใหญ่โตแข็งแรงมากขนาดไหน เข้ามาดูเนื้อไม้ใกล้ๆสิ อย่าว่าแต่จะเอาไปทำดุมรถเลย จะเอาไปทำกงทำงอน ก็ใช้ได้ดีทั้งนั้นแหละ หรือไม่งั้นเพื่อนก็ลองตัดต้นไปดูก่อนบ้างเป็นไร แล้วจะได้รู้สรรพคุณของมันเอง นี่ข้าไปก่อนละ แล้วนายช่างก็ได้กล่าวคำสรรเสริญเยินยอที่หมีช่วยชี้ไม้ให้ ครั้นแล้วก็ได้สั่งพรรคพวกให้เตรียมการที่นั่น เจ้าหมีเองก็เดินหายเข้าไปในพงรกแถวใกล้ๆ ครั้นเห็นพวกนายช่างเตรียมเครื่องมือเครื่องไม้ที่จะตัดไม้จริงๆ ก็กระหยิ่มใจคิดว่า ครั้งนี้เห็นทีจะได้แก้เผ็ดเทวดาต้นตะคร้อนนี้ได้ แล้วเจ้าหมีก็ค่อยๆเดินออกห่างมาจากที่นั่น ฝ่ายรุกขเทวดาที่สถิตอยู่ต้นตะคร้อนั้นได้เห็นพฤติการของหมีกับพวกนายช่างทำรถนั้นแล้วก็ดำริว่า โธ่เอ้ยไอ้หมีเอ๋ย เราไม่ได้ทำอะไรให้มันเจ็บแค้นสักนิดเดียว ก็กิ่งไม้ที่ตกไปถูกมันนั้นก็เป็นด้วยลมพัด หาใช่เราที่คิดแกล้งมัน มันกลับผูกอาฆาตเราได้ถึงกับยุให้คนมาทำลายที่สถิตของเรา เห็นทีจะต้องหาทางแก้แค้นกลับบ้างไอ้หมีเวรตัวนี้ คิดแล้วรุกขเทวดาก็แปลงตัวเป็นคนหาบของป่าเดินมาทางนั้น ครั้นถึงตรงที่นายช่างเตรียมการจะโค่นต้นไม้อยู่ก็ถามว่า อย่างไงกันพ่อคุณ จะตัดต้นตะคร้อต้นนี้หรือ นายช่างก็ได้รับคำ ใช่แล้วจ้าเพิ่งพบไม้ที่ถูกใจต้นนี้เอง รุกขเทวาตอบว่า ท่านจะตัดไปทำอะไรเล่านายช่าง นายช่างตอบว่า ข้าจะตัดไปทำดุมรถ ต้นไม้นี้เขาว่าทำดุมรถและเครื่องรถได้ดีนัก รุกขเทวาตอบว่า อ๋อ จะตัดเอาไม้นี้ไปทำดุมล้อรถ ก็ดีเหมือนกันแต่จะว่าไปแล้วลำพังเนื้อไม้อย่างเดียว ยังไม่ดีทีเดียวนักต้องมีเครื่องรองรับสักหน่อยถึงจะช่วยให้ไม้นี้ทนทานอยู่ได้นาน นายช่างได้ยินแล้วก็ถามว่า จะได้อะไรมาเป็นเครื่องรองล่ะ พี่ชายพอจะรู้บ้างไหม รุกขเทวดาจำแลงได้ยินแล้วก็ยิ้มและก็ตอบว่า ก็ต้องใช้หนังหมีสิท่าน หนังหมีตรงแผงคอได้ก็ยิ่งวิเศษ เอาหนังตรงนี้สอดเข้าไปในช่องดุมล้อ รอบๆคล้ายวงแหวนเพื่อรองเพลา มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เพลากัดดุมให้สึกเร็วขึ้น เช่นนี้ดุมก็จะทนทานขึ้นอีกมากมายเพราะหนังหมีโดยเฉพาะตรงแผงคอนี้ทนทานดีนัก พวกแถวแถวบ้านฉันก็ใช้หนังหมีนี่แหละจ้ะทำเครื่องรองเสียดสีดุมล้อวิเศษนักหนาเลยแหละ นายช่างได้ยินแล้วก็ตอบว่า แหมขอบใจพี่ชายเหลือเกินที่ช่วยแนะนำแต่ว่า จะไปหาหนังหมีที่ไหนเล่า รุกขเทวดาจำแลงรีบตอบว่า อ้าวเมื่อกี้ฉันก็เห็นมันเดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ตัวหนึ่งไงล่ะ มันคงไปไหนไม่ไกลหรอกอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละ ท่านลองค้นดูประเดี๋ยวก็เจอ รีบหาหมีเสียก่อนเถิดต้นตะคร้อนี้จะจัดการเมื่อไหร่ก็ได้มันไม่ไปไหนหรอก เมื่อนายช่างฟังแล้วก็ฉุกคิด เอจริงสินะ ก็ไอหมีตัวที่ชี้ต้นตะคร้อนี้ให้เรานี่ไงล่ะ ครั้นแล้วรุกขเทวดาที่จำแลงเป็นคนหาบของป่าก็คะยั้นคะยอให้พวกนายช่างออกตามล่าหาหมี พวกนายช่างก็รีบออกไปตามหาหมีที่ว่านั้น พวกท่านรีบออกไปตามหาหมีที่ว่านั้นเถิด หมีน่ะฆ่าไม่ยาก เพราะมันไม่ค่อยฉลาดเหมือนสัตว์ชนิดอื่น หลอกล่อพักเดียวก็เล่นงานมันได้ง่าย ด้วยประการฉะนี้หมีตัวนั้นก็เสร็จนายช่าง และทั้งต้นตะเคราะห์เองนั้นก็พลอยถูกโค่นไปด้วย เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า ความเสียหายจะเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย เพียงด้วยแค่เหตุเล็กๆน้อยๆ เพราะเมื่อเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นมา ต่างฝ่ายต่างก็สาวกันออกมา เหมือนดังหมีกับไม้ตะเคราะห์ ฉะนั้นขออย่าได้เอาสิ่งขัดใจเล็กๆน้อยๆขึ้นมาเป็นเครื่องทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งจะทำให้เกิดการก่อเวรก่อกรรมกันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด